เอาครับพี่น้องครับนี่ก็คือพันธุ์ข้าวนะครับผมที่มาแรงที่สุดตระกูลไก่ทองคำนะครับผมสามสายพันธุ์ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับผมพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ และก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับยังที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนาปังในรอบที่สองนั้น หลายคนได้สอบถามหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรว่าสำหรับข้าวเจ้านาปังนั้นนะครับตระกูลไก่ทองคำนั้น มีสายพันธุ์อย่างแน่นะครับแล้วก็มีลักษณะประจำพันธุ์อย่างไรบ้างนะครับผมนี่เนาะเอาสำหรับวันนี้มีคำตอบให้กับพี่น้องปองปายนะครับสำหรับสามสายพันธุ์ของไก่ทองคำที่มาแรงที่สุดจะเป็นสายพันธุ์ใดบ้างนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับสามสายพันธุ์อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องปองปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กระสอบสีแดงนะครับผมหนึ่งกระสอบแล้วก็กระสอบออกสีน้ำเงินเขียวนะครับแล้วก็ฟ้าเหลืองนะครับอีกหนึ่งกระสอบเนาะเอาที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับรู้จักกันดีนะครับผมตระกูลไก่ทองคำนะครับนั่นก็คือสายพันธุ์นี้ครับผมนี่เนาะ ไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับนี่บุ้ยนี่ครับ ลักษณะประจำพันธุ์ของเขานะครับผมนี่เนาะเมล็ดใหญ่แล้วก็เมล็ดยาวนะครับผม นี่ เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญทาเขาหรือว่าลงสีบ่มีตีครับพี่น้องครับนี่มักหลายนะครับผมสำหรับไก่ทองคำแปดเก้าเนาะเอาเบื้องต้นนะครับให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันก่อนสำหรับลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้ครับลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีนะครับและแง้จับทีที่สำคัญที่สุดก็คือผลผลิตที่สูงนะครับผม และก็ลักษณะเด่นนะครับอย่างที่ผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับเมล็ดใหญ่เมล็ดยาวนะครับผมนี่เนาะซึ่งส่งผลให้ ไก่ทองคำแปดเก้าเรานะครับผมมีผลผลิตที่สูงนะครับได้บ่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับถือว่าหน่อยสุดครับผมบางคนได้ถึงตันสี่ตันห้าตันหกต่างๆนะครับผม สำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับอายุการเก็บเกี่ยวเพียง แปดสิบเก้า วันนะครับเป็นเข่าที่อายุสั้นนะครับผมสำหรับไก่ทองคำสายพันธุ์แรกนะครับกระสอบสีแดงครับผมนี่สีแดงแรงนิดเนาะซึ่งไก่ทองคำแปดเก้านะครับผมเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งครับพี่น้องครับนี่เนาะส่วนข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับของไก่ทองคำใหม่ล่าสุดครับผมไก่ทองคำปิ่นทองครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยเบิงเบิงเมล็ดเพิ่น ทั้งใหญ่แล้วก็ยาวนะครับแล้วก็เม็ดอวยสวยอยู่ครับผมพี่น้องครับนี่ป้าเฮ็ดเป็นข้าวสารคือจะเป็นตะสอนเนาะครับผมนี่เนาะ สำหรับไก่ทองคำปิ่นทองนะครับบอกถึงอายุการเก็บเกี่ยวซะก่อน หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวันครับผมนี่เนาะ ต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีละแงจับถี่แล้วก็มีผลผลิตที่สูงนะครับนุ่งขวัญชัยหัวใจเกษตรเป็นปีแรกนะครับของการใส่ข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ก็เลยยังบ่ทันได้ฮู้นะครับว่าผลผลิตเท่าใดนะครับแต่ว่าที่แน่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านบอกว่าใส่แล้วนี่ผลปรากฏว่าปุ้ยเป็นตาสอนให้นะครับผมสำหรับเรื่องของผลผลผลิตนะครับเบิ้งลักษณะของเมล็ดนะครับผมนี่เนาะ ที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีผลผลิตสูงแล้ว เมื่อนำไปหุงแล้วจะมีลักษณะอ่อนนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับผมสำหรับไก่ทองคำปิ่นทองของเรานะครับผมเป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับพี่น้องครับเด็กกระสอบสีน้ำเงินเขียวนะครับผมไก่ทองคำปิ่นทองนะครับ ไปต่อไป สำหรับสายพันธุ์ที่สามครับไม่ล่าสุดนะครับผมนี่เพิ่งเข้ามาเป็นกระสอบแรกของแฮปปี้การเกษตรนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า เอ็ม จี ซี สอง ครับพี่น้องครับพี่น้อง เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับผมพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับผม จากไก่ทองคำนะครับผมนี่เนาะบอกใจพี่น้องปองไปนะครับได้รับฟังกันก่อนนะครับผมสำหรับ เอ็ม จี ซี สอง นั้นนะครับผมเบื้องต้นให้พี่น้องป้องไปได้รับฟังกันก่อนนะครับอายุการเก็บเกี่ยว เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย วันครับพี่น้องครับเบื้องลักษณะของเม็ดครับผมนี่เนาะอุ้ยงามพอแพ้ ทั้งสองสายพันธุ์ที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าลักษณะของเมล็ดนั้นนะครับผมนี่ เอ่ออ้วนนะครับอ้วนดีปะยังนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ยาวเท่ากับไก่ทองคำแปดเก้านะครับผมแต่ว่าลักษณะนะครับเป็นออกสีอ้วนๆครับผมสำหรับเมล็ดเนาะ และก็ยาวพอสมควรนะครับโล่งสีบ่มีการตีแน่นอนนี่ครับผมนี่เนาะ นี่สำหรับเข่าสายพันธุ์นี่มาใหม่ครับ เอ็ม จี ซี สอง นะครับต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแต่ก็ดีนะครับและแงจับทีแล้วก็ผลผลิตที่สูงนะครับผมนี่เนาะ นี่นะครับเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม ซึ่งข้าวเจ้าพื้นแข็งมีอยู่สองสายพันธุ์คือไก่ทองคำแปดเก้ากับไก่ทองคำ เอ็ม จี ซี สอง ครับพี่น้องครับความแตกต่างก็คือเรื่องของขนาดของเมล็ดครับผมอันนี้เมล็ดใหญ่แล้วก็เมล็ดยาวนะครับส่วนทางนี้นะครับผมเมล็ดก็ล่องลงมานะครับ และนอกจากนั้นความแตกต่างก็คือไก่ทองคำแปดเก้าอายุการเก็บเกี่ยวแปดสิบเก้าวันส่วน เอ็ม จี ซี สอง นั้นอายุการเก็บเกี่ยว เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วันนะครับผมนี่คือสามสายพันธุ์นะครับของข้าวเจ้านะครับตระกูลไก่ทองคำที่มาแรงที่สุดครับผมเนี่ยครับผมพี่น้องครับนี่ เอาครับพี่น้องครับท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้ข้าวสายพันธุ์ไหนนะครับอยู่ที่แฮปปี้การเกษตรนะครับมีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยครับบ่ว่าสิเป็นข้าวนาปี หรือว่าข้าวหน้าปังข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับแล้วก็ข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองต่างๆรวมทั้งพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากตระกูลไก่ทองคำสามสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับผมสำหรับการมอบพันธุ์ข้าวอยู่บองนี้นะครับสามารถมารับได้ที่หน้าร้านนะครับผมนี่เนาะและเรายังส่งออนไลน์นะครับผมทั่วประเทศนะครับโดยบริษัทแฟลชเอ็กเพรสนะครับผมนี่เนาะ ส่งถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนนะครับผมสามหมายเลขโทรศัพท์ครับนี่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับและก็ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับเอาจังในฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยวัฒน์เกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องพ้องไปไปเพียงเท่านี้นะครับกับสามสายพันธุ์ของไก่ทองคำนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับผม บุ้ยสามสายพันธุ์ตระกูลไก่ทองคำนะครับผม